สวัสดีคอกาแฟทุกๆท่าน หลายคนอาจสงสัยว่าตัวเราเองดื่มกาแฟมากไปหรือเปล่า และบางครั้ง เกิดอาการไม่พึงประสงค์บางอย่าง ซึ่งเราไม่แน่ใจว่า มันเกิดขึ้นจากการที่เราดื่มกาแฟมากไปหรือไม่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบนี้กันนะครับว่า เราควรกินกาแฟไม่เกินเท่าไหร่ต่อวัน ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปรับชมเนื้อหาด้านในกันได้เลยครับ การบริโภคกาแฟควรคำนึงถึงปริมาณและช่วงเวลาตามความเหมาะสม ของแต่ละคนไม่ให้มากจนเกินไป เพราะการดื่มกาแฟในปริมาณมากเกินไป อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ ดังนั้นควรคำนึงถึงปริมาณที่เหมาะสมในการดื่มกาแฟ เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดจากการดื่มกาแฟ ซึ่งควรพิจารณาตามหัวข้อหลักๆ ดังนี้คือ หนึ่ง ควบคุมปริมาณ การดื่มกาแฟในปริมาณที่เหมาะสมสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อระบบประสาท และระบบการทำงานของร่างกาย โดยปกติควรดื่มวันละ สองถึงสี่ แก้วกาแฟหรือประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัม ถือว่าเป็นปริมาณที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีสภาวะร่างกายปกติทั่วไป แต่การควบคุมปริมาณควรสังเกตตัวเองด้วยว่า เราดื่มกาแฟไปประมาณนี้แล้วอาการของเราเป็นอย่างไร ถ้ามีอาการผิดปกติเราควรที่จะลดปริมาณกาแฟลงมานะครับ สอง เวลาในการดื่ม การรับประทานกาแฟในช่วงเช้าหรือในช่วงบ่ายมักจะมีประโยชน์มากกว่าช่วงเย็นหรือก่อนนอน เพราะคาเฟอีนจะส่งผลกระทบต่อระบบประสาท ทำให้มีความรู้สึกตื่นตัวและนอนหลับได้ยาก ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟในช่วงใกล้เวลานอนนะครับ สาม สภาพร่างกายและความต้องการ บุคคลที่มีภาวะสุขภาพที่ดีและร่างกายแข็งแรงมักจะมีความทนทานต่อฤทธิ์ของกาแฟ มากกว่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาทหรือปัญหาสุขภาพอื่นๆ อีกทั้งยังขึ้นอยู่กับการตอบสนองของร่างกายไม่เหมือนกัน ในแต่ละคนหลังจากการดื่มกาแฟ หากคุณรู้สึกว่าหลังจากการดื่มกาแฟแล้วทำให้คุณรู้สึกผิดปกติ หรือมีผลกระทบต่อสุขภาพของคุณ ควรพิจารณาในการลดปริมาณหรือหยุดการดื่มกาแฟชั่วคราว สี่ เว้นระยะเวลาการดื่ม การเว้นระยะห่างจากการดื่มกาแฟที่เหมาะสม โดยไม่ดื่มกาแฟในช่วงเวลาที่ใกล้กันมากเกินไป จะช่วยให้คาเฟอีนไม่เข้าสู่ร่างกายในปริมาณมากเกินไปในช่วงเวลาเดียวกัน เช่นการดื่มกาแฟวันละสองรอบในช่วงเช้า และช่วงบ่ายเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด รวมทั้งเป็นการเว้นระยะห่างที่กำลังดีและไม่รบกวนการนอนในเวลากลางคืนอีกด้วยนะครับ ดังนั้นการดื่มกาแฟควรคำนึงไว้ว่า ควรควบคุมปริมาณในการดื่มกาแฟ เพื่อให้ได้รับประโยชน์ที่ดีที่สุดจากกาแฟ คุณสามารถเลือกปริมาณและช่วงเวลาในการดื่มให้เหมาะกับสภาวะร่างกาย และความจำเป็นของตัวเราเองนะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ก่อนจบคลิปนี้ช่วยบอกผมหน่อยว่า ทุกๆท่านดื่มกาแฟวันละกี่แก้วในช่วงเวลาใดบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อแบ่งปันความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่หลงใหลในการดื่มกาแฟ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องเคล็ดลับชีวิตก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ